ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมต้อมVR Automation นะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตนะครับ วิธีการใช้ตัวคำสั่ง random นะครับ เป็นคำสั่งที่ เขียนนะครับใน Script นะครับของตัว Samkoon นะครับ ลักษณะถ้าผม on นะครับ เขาจะ random number นะครับ ก็คือ มันจะสุ่มนะครับอันนี้ก็คือใช้ตัว Script นะครับในการ สุ่มนะครับ โดยการเราเขียน macro นะครับตัว macro เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ ตัว macro เขียนยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับก็ตัวโชว์เนี่ยนะครับจะเป็น LW0 นะครับ ตัวที่เป็น numeric display นะครับ จะเป็น LW0 นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะใช้ตัว open ตัวนี้ก็คือ LB0 นะครับ LB0 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรง ตัว Script กันนะครับ ตัว Script เราเข้าตรงด้านซ้ายนี้นะครับ จะมีคำว่า Script Editor นะครับ เราคลิกทีหนึ่งนะครับ ตัว Script นะครับก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ ตัว Script ตัวนี้นะครับก็คือเขาจะใช้ macro ในการเขียนนะครับ macro นะครับ ก็ เป็นการประกาศ header macro นะครับ แล้วก็ใช้ฟังก์ชันนะครับ ของการทำงานของ macro หลักนะครับ โดย โปรแกรมที่เราเขียนไว้นะครับ ก็คือถ้านะครับ ถ้าปุ่มนะครับ ปุ่ม หรือว่า L LocalBit เนี่ย0นะครับเท่ากับ1นะครับ ให้มาทำ ฟังก์ชันในการ random นะครับ ตัวสุ่มตัวเลขตัวนี้นะครับ ก็คือจะสุ่ม0ถึง999 นะครับ ก็เราใช้คำสั่ง RAND วงเล็บนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์100เนี่ยคือ เขาจะสุ่ม0ถึง999 นะครับ แล้วก็บันทึกผลไว้ที่ ตัว LocalWord 0 นะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยว แต่ถ้าต้องการ0ถึง999 ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น100นะครับ ตัวนี้จะเป็น ค่าที่เราต้องการนะครับค่าที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ เนี่ยค่าที่เราต้องการ สมมติว่าผมต้องการ0ถึง99ผมก็กำหนดตรงนี้เป็น100นะครับ ถ้าต้องการ0ถึง999อย่างเงี้ยนะครับเราต้องกำหนดตรงนี้เป็น100นะครับ กำหนดตรงนี้เป็น100นะครับ แต่ถ้าต้องการ0ถึง99 2ตัวเนี่ยกำหนดเป็น0ถึง99อย่างนี้นะครับ0ถึง99กำหนดตรงนี้เป็น100นะครับ100แต่ถ้าอันนี้กำหนดเป็น1,000นะครับ 1,000ประมาณนี้นะครับ นะครับจากนั้นเราก็ทำการ ซิมนะครับ เราใช้ตัว offline sim นะครับซิมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราต้อง save macro ก่อนนะครับ โอเค ครับแล้วก็ compile macro นะครับ การ offline sim นะครับ sim ก็อันนี้ตอบ โอเคนะครับ ตอบโอเคนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ ถ้าเรา เปลี่ยนตรงนี้เป็น on นะครับ เขาก็จะสุ่มนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น0ถึง 999 นะครับ 999 นะครับ ก็ สำหรับตัว โปรแกรมตัวอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปโหลดได้ตามใต้คลิปลิงก์วิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้อยู่ดูนะครับ ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับพวก การสุ่มตัวเลขที่ไม่ต้องการให้เรา ตายตัวนะครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ